วันนี้ Motor Mania จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ 2025 Nissan Leaf รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นยอดนิยมที่ได้รับการพัฒนาให้ขับขี่ได้ไกลขึ้น เทคโนโลยีล้ำสมัยขึ้นและตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันมากกว่าเดิม ดีไซน์ภายนอกของ Nissan Leaf 2025 ได้รับการปรับให้ดูทันสมัยและสปอร์ตยิ่งขึ้น กระจังหน้าแบบปิดดีไซน์ใหม่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ ไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ให้ความสว่างคมชัดยิ่งขึ้น และช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่ดูพลิ้วไหวและมีมิติ เสริมด้วยล้ออัลลอยน้ำหนักเบาที่ช่วยให้การขับขี่คล่องตัวขึ้น ด้านท้ายของตัวรถมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและล้ำสมัย ภายในห้องโดยสารของ 2025 Nissan Leaf ได้รับการออกแบบให้กว้างขวางและทันสมัยมากขึ้น วัสดุภายในถูกพัฒนาให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและให้สัมผัสที่หรูหรา แผงคอนโซลกลางดีไซน์ใหม่มาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบสัมผัสลื่นไหลและใช้งานง่ายขึ้น หน้าปัดดิจิทัลแสดงข้อมูลการขับขี่อย่างชัดเจน เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น และเพิ่มความสบายสำหรับการเดินทางไกล ในด้านสมรรถนะ Nissan Leaf 2025 มาพร้อมแบตเตอรี่ที่ได้รับการพัฒนาให้มีความจุสูงขึ้น ทำให้สามารถวิ่งได้ไกลขึ้นต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง มอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลังที่ดีขึ้น และตอบสนองการเร่งความเร็วได้อย่างทันใจ ระบบขับเคลื่อนถูกปรับปรุงให้การขับขี่เงียบขึ้นและนุ่มนวลขึ้น ระบบ e-Pedal ที่ช่วยให้ผู้ขับสามารถเร่งและเบรกได้ด้วยแป้นเดียวถูกพัฒนาให้มีความ smooth มากขึ้น ทำให้การขับขี่ในเมืองสะดวกสบายยิ่งขึ้น Nissan Leaf 2025 ยังมาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัย Nissan Safety Shield 360 ที่รวมฟีเจอร์อัจฉริยะเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติ กล้องรอบคัน และระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ ProPilot Assist ที่ช่วยให้การขับขี่เป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยมากขึ้น โดยรวมแล้ว 2025 Nissan Leaf เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการก้าวเข้าสู่ยุคของพลังงานสะอาด และต้องการรถยนต์ที่ใช้งานง่าย ประหยัดพลังงาน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ใครที่กำลังมองหารถ